Howling Village ภาพยนตร์สัญชาติญี่ปุ่นที่เป็นกระแสโด่งดังไปทั่วญี่ปุ่นที่ได้เข้าฉายในไทยในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา แต่ผลตอบรับกลับไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ในภายหลังกลับกลายเป็นกระแสที่นิยมหลังหมดสัญญาการฉายในไทย และเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากมายถึงความน่ากลัว และตำนานอันน่าสยดสยองของเค้าโครงเรื่องที่เป็นไปได้ว่าจะมาจากเรื่องจริง สวัสดีครับ ผมนิล mythos Requiem และวันนี้เราก็จะมาตีแผ่เรื่องจริงจากตำนานเมืองอันโด่งดังจากประเทศญี่ปุ่น อย่าง Howling Village ว่าที่แท้จริงแล้วนั้น มันจะมีข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร แต่ก่อนที่เราจะไปฟังข้อเท็จจริงกัน ก็ต้องขอเล่าเรื่องตำนานต่างๆให้คุณผู้ชมได้รับทราบก่อน เพื่อสำหรับใครบางคนที่ยังไม่รับรู้เรื่องราวของมันครับหมู่บ้านกินคน ดินแดนไร้กฎหมาย ประตูทางเชื่อมสู่มิติคู่ขนาน ผ่านอุโมงค์ คำพูดเหล่านี้คือคำเปรยที่เป็นที่นิยมกันในหมู่วัยรุ่นชาวญี่ปุ่น ที่พูดถึงตำนานเมืองหลังอุโมงค์ ที่ถูกปิดการใช้งานหลังเกิดคดีฆาตกรรมขึ้นในจังหวัดฟุกุโอกะ โดยมีเนื้อหาว่า มีหมู่บ้านหนึ่งทางภูเขาฝั่งตะวันออก ที่มีชื่อว่าอินุนากิโดยมีทางเข้าและทางออกเพียงทางเดียว คืออุโมงค์อินุนากิ ที่ถูกปิดการใช้งานไป และที่ปลายอุโมงค์ยังเป็นที่ซ่อนของหมู่บ้านนั้น อีกทั้งยังมีป้ายที่ปักไว้ว่าพ้นจากเขตนี้ไป กฎหมายและรัฐธรรมนูญญี่ปุ่นไม่มีผลบังคับใช้ หมู่บ้านแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นช่วงสมัยเอโดะ เป็นหมู่บ้านที่สันโดษไม่สุงสิงกับคนภายนอกและจุดนี้นี่เองที่ว่ากันว่า เพราะความสันโดษจึงทำให้ผู้คนในหมู่บ้านนั้น มีภาษาญี่ปุ่นในฉบับของตัวเอง แตกต่างจากภาษาที่เราได้ยิน มีประเพณีการสมสู่ภายในครอบครัวเพื่อสร้างทายาท และชื่ออินุนากินั้นก็ยังแปลว่าสุนัขโหยหวนหรือหมาหอน นั่นก็เป็นเพราะอาหารหลักของผู้คนในหมู่บ้าน ก็คือเนื้อสุนัขนั่นเองหลังจากช่วงสงครามโลกครั้งที่สองที่ญี่ปุ่นพ่ายแพ้สงคราม เป็นเหตุให้ติดต่อระหว่างภาครัฐและตัวหมู่บ้านขาดกัน รายได้หลักของหมู่บ้านอย่างการเผาฟืนนั้นก็ไม่สามารถสร้างรายได้ได้อีก ชาวบ้านจึงเริ่มล่ามนุษย์ด้วยกันเองมาเป็นอาหาร จนว่ากันว่าใครที่ผ่านอุโมงค์แห่งนี้และหลงเข้าไปในหมู่บ้าน ก็จะพบจุดจบที่ได้กลายเป็นอาหารของมนุษย์ด้วยกัน จึงมีอีกฉายาว่าหมู่บ้านกินคน จนปัจจุบันนั้น หมู่บ้านแห่งนี้ก็กลายเป็นหมู่บ้านร้างไปแล้วนั่นเอง ณ ปัจจุบันตำนานเล่าขานก็มีเพิ่มอีกหนึ่งตำนานที่เล่ากันว่า แถบบริเวณหน้าอุโมงค์อินุนากินั้น จะมีตู้โทรศัพท์ที่อยู่ใกล้สะพานข้ามเขื่อน โดยว่ากันว่าเมื่อถึงเวลาตีสองของทุกคืน จะมีเสียงโทรศัพท์ดังเข้ามาที่ตู้อยู่ระยะเวลาหนึ่ง หากใครเผลอใช้โทรศัพท์ หรือไปรับสายเข้าแล้วล่ะก็ ตอนเช้าก็จะกลายเป็นร่างไร้วิญญาณ ที่มีสภาพใกล้เคียงกับการจมน้ำ พอได้รับสายจากเหล่าวิญญาณของผู้ที่อยู่อาศัยภายในหมู่บ้านอินุนากินั่นเอง หมู่บ้านอินุนากิ เป็นตำนานเมืองที่ถูกเล่าขานกันมาตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าแปด จากเหตุการณ์ฆาตกรรมหมกศพภายในรถเก๋งสีขาว ที่เจ้าหน้าที่ได้พบอยู่หน้าปากทางเข้าอุโมงค์ครับ จริงๆแล้วคดีนี้เนี่ยเป็นคดีสะเทือนขวัญธรรมดาที่กลายเป็นที่โด่งดังในช่วงเวลานั้นครับ แต่จุดที่น่าสนใจมันอยู่ที่ช่วงปลายของเรื่อง เหตุการณ์อันน่าสะเทือนขวัญนี้ต่างหากครับ คดีนี้นั้นเกิดขึ้นจากชายคนหนึ่งที่กำลังขับรถกลับบ้าน ที่ได้เจอเข้ากับกลุ่มวัยรุ่นนักเลงเจ้าถิ่นเขา โดยพวกวัยรุ่นนั้นก็เกิดรถเสียจึงทำการดักปล้นรถของชายคนนี้ที่ขับตามมาด้วยอาวุธมีคม หลังจากที่ได้รถแล้วก็พากันไปซิ่งอย่างสนุกสนาน และสัญญาว่าจะปล่อยตัวชายคนนี้ไป แต่แล้ววัยรุ่นที่เป็นหัวโจกก็เกิดกลัวคดีจะตามมา จึงตัดสินใจทำร้ายร่างกายของชายเจ้าของรถ และพาไปบริเวณหน้าอุโมงค์อินุนากิ ซึ่งตอนนั้นอุโมงค์ก็ถูกปิดตายเป็นที่เรียบร้อย และวัยรุ่นกลุ่มนั้นก็ทำการฆาตกรรมอำพรางศพและทิ้งศพภายในรถหน้าอุโมงค์ คดีนี้ผู้ก่อเหตุถูกจับกุมได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังเกิดเหตุ มาจากที่พวกกลุ่มวัยรุ่นได้ไปเที่ยวที่สถานบันเทิงต่อ หลังจากเกิดเหตุฆาตกรรมขึ้น และเกิดอาการเมา ระหว่างที่เมากันนั้น ก็ได้พูดเล่าวีรกรรมของพวกเขาอย่างภาคภูมิใจและส่งเสียงดัง จนทำให้พลเมืองดีที่อยู่ภายในร้าน ตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจ และถูกจับในที่สุดครับ กลุ่มวัยรุ่นถูกตัดสินโทษหนัก และระหว่างที่รอรับโทษอยู่ในที่คุมขัง กลุ่มวัยรุ่นนั้นเองก็ต่างเสียชีวิตด้วยสาเหตุของอาการหวาดกลัว จนช็อกภายในคุกนั่นเอง คุณผู้ชมคิดว่าพวกเขาเจออะไรกันครับ จุดนี้นั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ตำนานหมู่บ้านอินุนากิเริ่มถูกพูดถึงในวงวงหนึ่ง จนเมื่ออีกหนึ่งปีต่อมาในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า สำนักข่าวนิปปอนทีวีได้รับจดหมายจากทางบ้านพูดถึงหมู่บ้านอินุนากิที่เต็มไปด้วยฆาตกรกินคน และต้องการให้นักข่าวมาทำสกู๊ปหาความจริง ตำนานเมืองต่างๆ จึงเริ่มถูกแพร่หลายในช่วงนั้นนั่นเองครับ จริงๆแล้วตำนานหมู่บ้านอินุนากินั้นยังมีอีกหลายเรื่องตามคำบอกเล่าและยุคสมัยที่ผู้คนนั้นได้ไปล่าท้าผีกันมากขึ้น อีกทั้งในปัจจุบันผู้ที่ไปเยี่ยมเยียนเองก็กลับเพิ่มขึ้นจนเหมือนกลายเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของฟุกุโอกะไปแล้วด้วยครับ แม้กระทั่งช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดเอง ก็ยังมีทั้งบล็อกเกอร์ยูทูบเบอร์หลั่งไหลไปเป็นจำนวนมาก แล้วสรุปหมู่บ้านนี้มีอยู่จริงหรือเปล่า ก็ตอบเลยครับว่ามีจริงครับ แต่เนื้อหาตรงนี้นั้นมันแตกต่างจากตำนานไปอย่างสิ้นเชิง ในหมู่บ้านนี้นั้นไม่ได้เป็นหมู่บ้านที่ถูกปิดตายตามตำนาน แต่จริงๆเป็นหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อเรื่องถ้วยชามและการตีเหล็กและเหมืองถ่านหินครับ หมู่บ้านนี้นับเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่เจริญมาตั้งแต่ยุคเอโดะเลยทีเดียว แต่ที่หมู่บ้านนี้ร้างไปก็เป็นเพราะในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ทางรัฐบาลมีคำสั่งขอเวียนคืนที่มาจากเหตุที่ต้องการสร้างเขื่อนทับบริเวณหมู่บ้าน ทำให้หมู่บ้านถูกปิดตัวลง และผู้คนก็ย้ายออกไปอาศัยอยู่หมู่บ้านอื่นนั่นเอง ส่วนในเรื่องของอุโมงค์ที่ร้างภายหน้าหมู่บ้านนั้น ก็มีสาเหตุมาจากที่อุโมงค์นั้น นับตั้งแต่ตอนสร้าง แทบไม่มีผู้คนสัญจรเลยครับ นอกจากคนภายในหมู่บ้าน จึงทำให้เกิดความเสี่ยงถึงคดีฆาตกรรม อีกทั้งยังเคยเกิดเหตุแล้วอีกต่างหาก และยังมีโอกาสที่อุโมงค์จะถล่มลงมาเพราะขาดการดูแลรักษานั่นเอง และนี่คือเรื่องราวความเป็นจริงทั้งหมดของหมู่บ้านแห่งนี้ หากใครชอบเรื่องราวนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ผมสักหน่อยนะครับ อย่าลืมกดซับและกดกระดิ่งกันด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีแผ่ตำนานเมืองแบบนี้จากทางผม และฝากคุณผู้ชมบอกต่อให้เพื่อนๆและญาติๆพี่น้องได้เข้ามาฟังกันนะครับ สำหรับคลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อย แต่ผมก็นับได้ว่าเป็นตำนานเมืองที่น่าสนใจอีกหนึ่งตำนานของญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ